สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ สั่งเรียนออนไลน์ 109 แห่ง จังหวัดเดียว สั่งโรงเรียน 109 แห่ง เรียนออนไลน์ วันที่ 7 มกราคม พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร เปิดเผยว่า จากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนในประเทศไทยขณะนี้พบผู้ติดโควิด -19 มีจำนวนเพิ่มสูงขึ้น กทม.จึงปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาในสังกัด 109 โรงเรียน จากรูปแบบออนไซต์เป็นรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 16 มกราคม 65 หรือจนกว่าสถานการณ์มีแนวโน้มดีขึ้น โดยกำหนดแผนและแนวทางการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมตามบริบทของแต่ละโรงเรียน รวมถึงประเมินสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด -19 ในพื้นที่ และคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษากรุงเทพมหานครเป็นสำคัญ พลตำรวจเอกอัศวินกล่าวต่อว่า นอกจากนี้ได้เตรียมความพร้อมในการรับวัคซีนไฟเซอร์ให้แก่นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา กลุ่มเด็กอายุ 12 ปีขึ้นไปที่ยังไม่ได้รับวัคซีนจำนวน 16,391 คน ในเดือนมกราคม 65 และกลุ่มเด็ก 5-11 ปี ในเดือนกุมภาพันธ์ 65 โดยให้สำนักอนามัยดำเนินการตามแนวทางที่สำนักงานคณะกรรมการอย.ได้อนุมัติขยายขอบเขตข้อบ่งใช้ของวัคซีนในกลุ่มเด็กอายุ 5-11 ปี จากเดิมที่มีการให้รับในกลุ่มเด็กอายุ 12 ปีขึ้นไปเท่านั้นสำหรับการรับวัคซีนให้แก่เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปี จะต้องเป็นไปตามความสมัครใจของเด็กและผู้ปกครองต้องให้การยินยอมด้วย ผู้ว่ากทม.กล่าว อย่างไรก็ตามอัศวิน ปรับแผนรับมือโอมิครอน สั่งโรงเรียนกทม. 109 แห่ง เรียนออนไลน์เต็มรูปแบบ 7-16 มกราคม 65 เตรียมพร้อมรับวัคซีนไฟเซอร์ เด็ก 5-11 ปี กุมภาพันธ์นี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ